สวัสดีค่ะนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเราจะมาฝึกติดซิปซ่อนสำหรับมือใหม่กันนะคะสำหรับมือใหม่ครูจะให้ใช้ตีนผีข้างเดียวนะคะตีนผีข้างเดียวที่เป็นข้างขวามือนะคะ ข้างขวามือเขาจะมีรูทางด้านซ้ายมือนะคะมีรูซ้ายมือแต่ตัวนี้นะคะจะเป็นด้านขวาจะเข้าไปแบบนี้นะคะถอดตีนผีเก่าออกค่ะ นำตีนผีข้างเดียวใส่เข้าไปแทนค่ะ เรียบร้อยนะคะร้อยเข็มปกติเลยค่ะ โอเคแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูที่ตัวชิ้นงานนะคะตัวชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสนะคะหรือกระโปรงหรือกางเกงนะคะเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะมีหน้าตาเป็นแบบนี้คือ1มีจุดล็อกซิปนะคะ2มีขอบเอวหรือคอนะคะหรือคอเสื้อของชุดเดรสหรือคอเสื้อธรรมดานะคะก็จะมีเส้นตรงนี้นะคะจุดล็อกซิปนะคะนักเรียนยังไม่ต้องเย็บจากจุดล็อกซิปลงมานะคะมือใหม่ให้ทำแบบนี้ค่ะนะคะแยกชิ้นงานออกจากกันยังไม่ต้องเย็บติดกันนะคะ แยกชิ้นงานเขาออกจากกันแบบนี้เลยนะคะจากนั้นใช้ตัวซิปซ่อนติดที่ฝั่งชิ้นงานด้านซ้ายก่อนนะคะชิ้นงานด้านซ้ายนะคะเอาชิ้นงานด้านขวาแยกออกไปได้เลยค่ะ เราจะเห็นเส้นกลิ้งนะคะเราจะเห็นเส้นกลิ้งของชิ้นงานแบบนี้ชัดเจนนะคะให้นำตัวซิปซ่อนนะคะ เอามารูดซิปออกก่อนนะคะรูดซิปออกก่อน เมื่อเรารูดซิปออกเรียบร้อยแล้วนะคะให้นำซิปฝั่งด้านขวามือนะคะฝั่งด้านขวามือของครูนะคะวางเย็บกับตัวชิ้นงานโดยการให้หัวพลาสติกตรงนี้ของเขานะคะริมหัวพลาสติกนะคะ ตรงกับเส้นที่เป็นเส้นเอวหรือเส้นคอนะคะให้ซิปชิดกับสีเส้นสีชมพูนะคะหรือเส้นกลิ้งนะคะให้ตัวส่วนผ้าของซิปมาฝั่งด้ายโพ้งนะคะ วางซิปแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะตรงนี้สำคัญมากนะคะคือหัวพลาสติกของตัวซิปนะคะหัวพลาสติกของตัวซิปตรงนี้นะคะจะต้องตรงกับเส้นของคอเสื้อหรือของเอวกางเกงและกระโปรงนะคะวางเข้าให้ชิดแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะให้ล็อกเข็มหมุดนิดนึงนะคะ ล็อกเข็มหมุดไว้แบบนี้นะคะ จับฟันซิปนะคะแยกออกจากตัวซิปนะคะแบบนี้นะคะจากนั้น นำเข็มจักรนะคะปักลงตรงจุดเริ่มต้นพอดีตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อปักเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ถอดเข็มหมุดตัวล็อกออกได้เลย ดันตัวฟันซิปออกไปให้ได้เยอะๆนะคะ วางตีนผีลงค่ะ ตีนผีเขาจะอยู่ระหว่างฟันซิปแล้วก็ตัวผ้าที่เป็นซิปนะคะ จากนั้นนะคะ บริเวณฟันซิปนะคะ ตลอดการเย็บนะคะ ให้ฟันซิปนะคะ ทับกับเส้นกลิ้ง แบบนี้นะคะ ให้สนิทสนิทนะคะ ให้สนิทแบบนี้เลย ให้เรามองไม่เห็นเส้นกลิ้งแบบนี้นะคะ แล้วทำการเย็บยาวลงมานะคะ เย็บยาวลงมาจนถึงตำแหน่งล็อกซิป และย้ำให้แน่นๆนะคะ ส่วนบนก็เช่นเดียวกันนะคะ เราต้องย้ำให้แน่นๆด้วยนะคะ ใช้มือนะคะ กางฟันซิปออกแบบนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วค่อยๆประคองเย็บไปสำหรับมือใหม่นะคะ เปิดจักรให้เย็บช้าที่สุดนะคะ เย็บมาถึงจุดล็อกซิปนะคะ ให้ถึงแค่จุดล็อกซิปพอดีนะคะ อย่าเกินนะคะ ย้ำขึ้นไปค่ะ เมื่อเราย้ำแน่นดีแล้ว ดึงออกจากจักรได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นตำแหน่งล็อกซิปไหมคะ ให้นักเรียนใช้เมจิกเขียนผ้านะคะ ขีดเส้นให้ตรงกับตำแหน่งล็อกซิปนะคะ ขีดเส้นเข้ามาที่ตัวผ้าซิปนะคะ ให้ตรงกับตำแหน่งล็อกซิป แบบนี้ค่ะนะคะ จากนั้นรูดซิปขึ้นค่ะ เมื่อรูดซิปขึ้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้ติ๊กเหมือนกันนะคะ ให้ตรงกับที่เราขีดเอาไว้นะคะ รูดซิปลงค่ะ ขีดเส้นเรียบร้อย แยกออกเรียบร้อย จากนั้นนำชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาวางทับแบบนี้เลยนะคะ ทับแบบนี้เลย เราจะรู้ว่าชิ้นงานอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งซ้ายแน่นอนนะคะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะ จับผ้าชิ้นนี้ค่ะ ของฝั่งชิ้นงาน ทำเป็นสันทบเล็กๆแบบนี้นะคะ ทำเป็นสันทบเล็กๆนี้แล้วพลิกวางแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันการหลงชิ้นนะคะ แต่บางคนสามารถที่จะประติดประต่อได้ก็ไม่ต้องทำแบบครูนะคะ อันนี้ครูป้องกันนักเรียนหลงชิ้นงานนะคะ พอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะคะ ให้เราจับซิปตัวนี้นะคะ ขึ้นมาวางบนผ้าตัวนี้นะคะ ด้วยการเอาซิปยกขึ้นมาวางแบบนี้ แบบนี้นักเรียนไม่หลงชิ้นงานแน่นอนนะคะ ไม่หลงชิ้นงานแน่นอน ทีนี้เราก็จะจับตัวที่เราขีดสีแดงๆเอาไว้เนี่ยค่ะ ให้มาตรงกับจุดล็อกตูดซิปนะคะ แบบนี้นะคะ ล็อกเข็มหมุดนิดนึงนะคะ แบบนี้ไม่หลงแน่นอน ทีนี้จับชิ้นงานขึ้นมาได้แล้วค่ะ จับชิ้นงานขึ้นมาพลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะเจอชิ้นงานของซิปเรามาอยู่ที่ผ้าอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อย ไม่หลงนะคะ ไม่หลงนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการหลงชิ้นงานแค่นั้นเองนะคะปึ๊บทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ <laughs> เมื่อล็อกตรงแบบนี้ปึ๊บนะคะ เราก็จะเอาเข็มจักรเนี่ยค่ะปักลงตรงบริเวณล็อกตูดซิปกับเส้นแดงๆที่เราขีดเอาไว้นะคะ ปักเข็มลงเลยจ้า ปักเข็มลงเรียบร้อยนะคะ เดินเย็บและย้ำแน่นๆนะคะ เห็นไหมคะ ตรงบริเวณนะคะ หัวพลาสติกของซิปเขาจะตรงกับเส้นเอวพอดีนะคะ ตรงกับเส้นเอวพอดีนะคะ ตรงนี้ก็คือค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ เย็บขึ้นมานะคะ และย้ำนะคะ โอเค ตอนนี้เรานำซิปติดกับผ้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ทีนี้รูดซิปขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เรารูดซิปขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นงานเขาก็จะติดกันแบบนี้นะคะ ติดกันแบบนี้ก็คือเป็นการติดซิปนะคะ เป็นการติดซิป ทีนี้มาดูตรงตูดซิปนะคะ ที่ผ้าเขายังแยกกันอยู่แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ จับชิ้นงานทบกันนะคะ ทบกันแบบนี้พลิกขึ้นมาปึ๊บ เห็นไหมเราก็จะเห็นเส้นกลิ้งตรงนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะปึ๊บมีเส้นกลิ้งเหมือนกันนะคะ ดึงตูดซิปนะคะ ให้นักเรียนดึงตูดซิปขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงตูดซิปขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ หลบนะคะ จากนั้นกลัดเข็มหมุดให้เส้นกลิ้งด้านล่างและด้านบนตรงกันนะคะ เมื่อกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนตีนผีข้างเดียวเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถอดอันเก่าออกก่อนนะคะ ตีนผีข้างเดียวเขาจะมี2ข้างนะคะ ใช้เลือกใช้งานให้ถูกด้วยเนาะนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มเย็บนะคะ ดึงตูดซิปไปอย่างนี้นะคะ ปักเข็มลงนะคะ ปักเข็มลงตรงจุดล็อกซิปพอดีนะคะ แบบนี้ ปักลงเรียบร้อยนะคะ เย็บและย้ำนะคะ เดินเย็บมาเลย เรียบร้อยค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูชิ้นงานเราข้างนอกนะคะ วิธีนี้จะเป็นการป้องกันตูดซิปเกิดการสะดุ้งหรือเป็นบุ๋มนะคะ หรือเป็นแนวบุ๋มนะคะ แล้วก็จะทำให้ซิปเราไม่สวยงามนะคะ มือใหม่ควรติดแบบนี้นะคะ มารูดซิปเราดูค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ สวยงาม รูดกลับขึ้นไป ตูดซิปเนียนสวย ไม่มีจุดสะดุด ไม่มีรอยบุ๋มนะคะ เป็นวิธีที่ป้องกันความผิดพลาดในการติดซิปได้สูงมากนะคะ ยังไงก็ฝึกเยอะๆนะคะสำหรับการติดซิปซ่อนค่ะ